ด้วยส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ของเอ็กโก้เนี่ยคือการที่จะธำรงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาสังคม เราเชื่อว่าต้นทางดี จะก่อเกิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดี เมื่อย้อนกลับไปประมาณทั้งยี่สิบกว่าปีเอ็กโก้ได้มีการทูลเกล้าถวายเงินให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านก็ได้ทรงพระราชทานทรัพย์นั้นกลับคืนมาเพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการจัดตั้งมูลนิธิไทยรักป่าและนั่นก็ถือเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของมูลนิธิไทยรักป่า ด้วยเจตนารมณ์ของการเกิดมาของมูลนิธิไทยรักป่าเนี่ยมีเจตนารมณ์ชัดเจนในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการดูแลรักษาป่าต้นน้ำเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับโดยบริหารงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ดอยอินทนนท์เป็นจุดแรกที่เราเลือกเป็นต้นแบบเป็นป่าต้นน้ำที่อยู่สูงที่สุดของประเทศไทย เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปิงซึ่งนำไปสู่การเกิดของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสายเลือดสำคัญของประเทศไทย
แต่ไงก็ตามก็ยังมีความเปราะบางอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การใช้ประโยชน์อย่างไม่ยั่งยืน
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการจัดการอุทยานแห่งชาติไม่ได้มองเน้นถึงเรื่องของชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อุทยาน เราให้ความสำคัญในการดูแลพิทักษ์รักษาทรัพยากรเป็นหลักโดยอาจจะลืมนึกถึงชุมชนที่อาศัยอยู่
ซึ่งยุคนั้นค่อนข้างที่จะเป็นงานที่แข็งกระด้างเป็นเชิงลบต่อกันไม่มีเชิงบวกครับ
เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ย มันมีอย่างต่อเนื่อง
ความขัดแย้งไม่ได้ไม่ได้เกิดเฉพาะหน่วยงานกับชาวบ้าน เกิดระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้านด้วย ระหว่างชาวบ้านข้างล่างกับบ้านดอย
แยกกันเรื่องการใช้ทรัพยากรเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยตัดไม้ทำลายป่าทำให้แห้งแล้งทำให้น้ำไม่มีทำให้ไฟไหม้ป่าอะไรประมาณนี้ ก็เลยเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเรียนรู้ว่าป่ากับคนที่จะอยู่อาศัยร่วมกันและกันได้เนี่ย มันจะต้องมีการเชื่อมประสานความร่วมไม้ร่วมมือ
อินทนนท์เป็นพื้นที่ใหญ่อะค่ะแล้วก็มีปัญหาของความขัดแย้งในพื้นที่ค่อนข้างมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็มีภาคส่วนต่างๆที่อยู่ในในพื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วค่ะในขณะที่ไทยรักป่าเข้ามาดำเนินงานนะคะเราเองก็ต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้ชัดเหมือนกันถ้าเป้าหมายสุดท้ายมันคือการรักษาพื้นที่อินทนนท์ให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ เราเองคิดว่าบทบาทของการเชื่อมประสานการเป็นโซ่ข้อกลางที่จะทำให้ภาคส่วนต่างๆเข้ามาทำงานด้วยกันอย่างมีส่วนร่วมน่าจะเป็นภารกิจสำคัญ การที่เราจะทำตัวเป็นโซ่ข้อกลางหรือเชื่อมประสานได้ค่ะเป้าหมายเราต้องแม่นเนาะเจตนารมณ์เราต้องมั่นคงกับตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ยังยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อแต่ในขณะเดียวกันเราพร้อมจะเป็นผู้ฟังอะค่ะแล้วเราก็พยายามหาวิธีการร่วมหาจุดร่วมเพื่อมันจะไปสู่เป้าหมายเดียวกันนั้นให้ได้
เอ็กโก้หรือว่ามูลนิธิไทยรักป่านะครับได้ลงมาอยู่ร่วมกับชุมชนพี่น้องชุมชนตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งกลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำแม่ยะแม่ปอนแล้วเป็นที่ปรึกษาเราลงพื้นที่ด้วยกันคุยกันตั้งแต่เริ่มแรกนะต่อมาทางเจ้าหน้าที่ไทยรักป่าเองก็ร่วมเป็นเลขาประสานงานในส่วนของเครือข่ายลุ่มน้ำเต็มตัว
การช่วยเหลือการสนับสนุนการส่งเสริมงบประมาณอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น จากความช่วยเหลือมันจะขยับมาสู่เรื่องของว่าแล้วทำยังไงถึงจะทำให้คนเห็นความสำคัญของพื้นที่แห่งนี้มากขึ้น ในความยั่งยืนของอินทนนท์ที่เราหมายถึงคือมุมหนึ่งเรารักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้ให้คงอยู่ได้แต่ในมิติหนึ่งมันคือความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับผู้คนนะคะถ้าเราสามารถทำให้สองสิ่งนี้มันสมดุลกันได้เท่าเทียมกันได้เห็นว่าสุดท้ายเราจะเห็นผืนป่าแห่งนี้ยั่งยืนขึ้น
การดำเนินงานในพื้นที่ต่างๆก็เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
กิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางที่ เอ็กโก้เขามาสนับสนุนเจ้าที่ อยู่ก่อนแล้วค่ะเขาทำค่ายเยาวชนที่นี่ที่อินทนนท์ทุกปี
เป็นเส้นทางเดิมอยู่แล้ว มีการใช้ประโยชน์ในเชิงของการลาดตระเวน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ชาวบ้านอาจมันจะใช้ประโยชน์ในในอดีตนะครับในการไล่ล่าสัตว์ ถ้าจะใช้พื้นที่นี้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงของการเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้สนใจได้เห็นคุณค่าอย่างจริงจังของผืนป่าต้นน้ำอินทนนท์ก็เป็นจุดหนึ่งที่จุดประกายให้พวกเราทุกคนมีความเห็นตรงกันนะครับว่าเราควรจะทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาตรฐาน เพื่อให้ทุกคนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม
ที่เขาเดินผ่านมาทั้งหมดคือห้องเรียนธรรมชาติที่มันมีค่าแต่เรามนุษย์เราสร้างไม่ได้แต่เราสามารถรักษามันได้อันนี้คือบทสุดท้ายของเส้นทางในการออกแบบการสื่อความหมายธรรมชาตินะ
ตรงนี้นะครับเรามาถึงจุดชมวิวเกี่ยวแม่ปานนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในเกี่ยวแม่ปานนะครับ
โดยใช้มัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับมาเป็นผู้นำเที่ยวนะครับสิบคนแรกนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็จะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นร่วมพัฒนาเส้นทางแล้วก็นำเที่ยวร่วมสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
มัคคุเทศก์ท้องถิ่นเองก็เกิดจากการดึงการมีส่วนร่วมที่จะลดการบุกรุกทำลายป่าในอนาคต
คนที่เดินเนี่ยอย่างน้อยเขาก็เข้าใจเขาก็อินกับเส้นทางนี้เพราะมันเป็นแหล่งทำมาหากินนะแหล่งที่เขาพาคนเดินข้อมูลที่เขาสื่อสารแล้วเขาเขาก็เอาเรื่องทั้งความรู้ในเรื่องธรรมชาติที่เราเติมให้ในเชิงวิชาการทั้งองค์ความรู้ของชนเผ่าที่หากินหาอยู่อยู่กับป่าเนี่ยมันก็เอามาผสมกันแล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์มันก็เป็นอาชีพเสริมให้คนอยู่บนนี้ค่ะเพราะว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะ
หลังจากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับทางบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนมูลนิธิไทยรักป่าร่วมกับกระทรวงพลังงานนะครับก็ได้เล็งเห็นว่ามีหมู่บ้านใจกลางอุทยานนะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับซึ่งเขารักษาป่าต้นน้ำอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาไม่มีพลังงานไฟฟ้านะครับในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ชุมชนเหล่านี้รักษาพื้นที่ป่าทำให้ได้น้ำ ถ้าน้ำเหล่านั้นนะคะจะมาสามารถผลิตไฟโรงไฟฟ้าขนาดเล็กสามารถใช้ไฟปัจจัยพื้นฐานในหมู่บ้านได้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะนั้นเอโก้เองก็สนับสนุนให้เกิดโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเป็นเหมือนคำขอบคุณชุมชนละค่ะจริงๆเขายังรักษาพื้นที่ป่าอันนี้เอาไว้นะคะ
โดยใช้กรอบแนวคิดว่าคนอยู่ร่วมกับป่าให้ชุมชนรักษาป่าเพื่อให้ป่าผลิตน้ำเพื่อให้น้ำมาปั่นกระแสไฟฟ้าชุมชนเนี่ยก็ต้องรักษาป่าต้นน้ำนะครับไม่บุกรุกพื้นที่ไม่เผาป่านะครับก็จะมีกฎระเบียบของเครือข่ายลุ่มน้ำคุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ
สิ่งที่เราไปดำเนินการในพื้นที่ค่ะขาหนึ่งเราทำงานอนุรักษ์อยู่แล้วค่ะทำงานป่าอยู่ได้ก็อีกขาหนึ่งเราก็จะทำเรื่องของอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้เขาใช้วิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่เขาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ภูมิปัญญาของชุมชนที่นี่นะครับเรื่องของการทอผ้านะครับด้วยวัสดุย้อมสีธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอจอมทองเลยก็ว่าได้ทางมูลนิธิไทยรักป่าก็มองเห็นว่าด้วยภูมิปัญญาตรงนี้เราก็สามารถ นะครับพัฒนาศักยภาพของกลุ่มแม่บ้านนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกเป้าหนึ่งในการเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชน
การรักษาป่าอ่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจำเป็นที่สุดในชีวิตประจำวันเลยเพราะเราได้ประโยชน์จากการย้อมสีธรรมชาติมันเหมือนกับว่าต้นไม้ที่เรารักษามามันก็คือคุณคุณค่าให้กับชุมชนด้วยค่ะนอกจากการปลูกสร้างบ้านแล้วเนาะการใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ก็จะมีรายได้เสริมตัวนี้ด้วย
หลังจากชุมชนได้ใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับทางมูลนิธิไทยรักป่าร่วมกับทางเครือข่ายลุ่มน้ำก็เลยมีกรอบคิดว่าเราน่าจะทำขอบเขตที่ดินของชุมชนให้มันชัดเจนถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับในการที่จะบริหารจัดการพื้นที่ ป่าอนุรักษ์ในพื้นที่ของกรมอุทยานนะครับ ในการจัดการที่ดินอย่างมีส่วนร่วมนะครับก็จะมีองค์กรภาคีหลายๆภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานหลักในพื้นที่ก็คือกรมอุทยานแห่งชาติเทศบาลบ้านหลวงนะครับมูลที่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับสมาคมอิมเปกแล้วก็มูลนิธิไทยรักป่านะครับถือว่า เป็นการเชื่อมร้อยเป็นโซ่ข้อกลางนะครับร่วมกับทางชุมชนในการดำเนินการครั้งนี้
ตรงนี้เนี่ยที่ประสบความสำเร็จชัดเจนในวันนี้เนี่ยก็คือทางอุทยานก็ใช้ข้อมูลร่วมกัน หน่วยงานอย่างโครงการหลวงเนี่ยส่งเสริมอาชีพเนี่ยก็ใช้ข้อมูลตัวนี้เรื่องของไฟฟ้าก็ใช้ข้อมูลตัวนี้เรื่องเกษตรอำเภอก็มาใช้ข้อมูลตัวนี้ ชาวบ้านเองก็ใช้ข้อมูลแม้แต่เทศบาลจัดเก็บภาษีก็ใช้ข้อมูลฐานข้อมูลตัวนี้
เราถือข้อมูลเดียวกันเป็นลักษณะ one map ตามนโยบายของรัฐบาล
หลังจากนั้นมาเนี่ยเรา ที่เราได้มอบให้กับชุมชนแล้วเนี่ย ก็ปัญหานี้ก็จบไปเลย ในเรื่องความขัดแย้งก็ไม่มีในเรื่องของการจับกุมดำเนินคดี ก็ไม่มี การบุกรุกเพศฐานก็ไม่มีแล้วก็คือมันมันชัดเจน
ตรงเนี้ยนะครับก็กลายเป็นต้นแบบใน การเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ดินนะครับซึ่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในบทบัญญัติมาตราหกสิบสี่ก็ให้มีการสำรวจการใช้ประโยชน์การอยู่อาศัยการทำกินของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติซึ่งอินทนนท์ก็ได้ได้มีการสำรวจมาก่อนนะฮะจึงทำให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วกว่าพื้นที่อื่นๆ
มันเป็นพื้นที่ของการเป็นห้องรับแขกอะค่ะและไม่ใช่เฉพาะในประเทศเท่านั้นแต่จะเป็นห้องรับแขกต่างชาติด้วย เราคิดว่าอุทยานสำคัญในพื้นที่ที่สูงที่สุดของประเทศไทยอะค่ะน่าจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีมาตรฐานปลอดภัยแล้วก็เทียบเคียงกับต่างประเทศได้นะคะเราก็พัฒนาเส้นทางนี้ขึ้นมา
ปัญหาของทางเดินศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานเนี่ย คือคนเดินเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาก็ไปเหยียบรากต้นไม้ใช่ไหมเหยียบพอรากต้นไม้ฟากนี้โดนเหยียบมากๆเข้าตาย ก็เลยออกแบบว่าในจุดที่เรือนรากไม้มันโผล่อย่างเงี้ยก็ต้องดันไปทำเป็นทางเดินยกระดับขึ้นมาเราก็ทำโครงสร้างเหล็กขึ้นมาเพื่อรองรับเพื่อว่าจะได้เกิดความแข็งแรงเพราะอย่าลืมว่าตรงนี้มันใช้งานหนักมาก
แล้วก็หลังจากที่ดำเนินการเสร็จนะครับเราก็ได้ส่งมอบนะครับเส้นทางนี้นะครับให้กับทางกรมอุทยานเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางมูลที่ไทยรักป่าก็ได้ร่วมกับทางบริษัทป่าเหนือนะครับได้ทำการออกแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ่างกาซึ่งเป็นป่าพรุที่สูงที่สุดนะครับในประเทศไทย
ทางเดินศึกษาธรรมชาติอ่างกาเนี่ยเนื่องจากเป็นป่าพรุซึ่งมันมีระบบนิเวศที่เป็นหนึ่งเดียวอะฮะมันให้ความรู้สึกเป็นป่าดิบแบบโบราณผมก็เลยออกแบบให้ให้ทางมีความกว้างมากขึ้นอยากให้คนน่ะได้เดินช้าๆในเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาในการเดินช้าก็จะเกิดการพินิจพิจารณาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งต้นไม้ยืนต้นต่างๆทั้งพืชมอสที่เกาะอยู่ในในลำต้นทั้งไอ้สเปกนามอสที่อยู่ที่ที่เรือนล่างหรือ ความเป็นพรุหรือความเป็นรินไหลของน้ำเนี่ยผมอยากให้ให้คนได้ใช้เวลาช้าๆมีมิติทั้งมาศึกษาธรรมชาติกับมิติทั้งมา พักบ่มเยียวยาสภาพจิตใจ
พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทาง ชุมชนบ้านแม่กลางหลวงนะครับเป็นชุมชนนะครับซึ่งมีระบบการท่องเที่ยวนาขั้นบันไดนะครับแล้วก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวนะครับก็ได้มาร่วมพูดคุยกับมูลนิธิไทยรักป่าว่าอยากให้ทางมูลนิธิไทยรักป่าเนี่ยนะครับพัฒนาเส้นทางนี้ให้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติท่องเที่ยวสำหรับชุมชน
ก็เห็นได้ว่าความเข้าใจต่อเรื่องนี้ต่อการทำงานของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังๆนั้นทางผู้บริหารของกรมอุทยานเอง หรือแม้กระทั่งอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เองก็อยากที่จะให้เราพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นอื่นเพิ่มเติม บนมาตรฐานที่เราทำงานนะคะ เป็นมิตรกับธรรมชาติ แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว
ครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติทั้งสี่เส้นนะครับเราถือว่าเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดทำให้ทุกคนได้มาเรียนรู้การอยู่ร่วมกับป่าของชุมชนนิเวศของป่าไม้ป่าต้นน้ำที่สำคัญที่สุดของประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนได้มาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำนะครับ
จริงๆจุดเริ่มต้นของการทำงานกับเยาวชนนะคะมาจากความเชื่อของเอโก้เองที่บอกว่าเราเชื่อว่าต้นทางดีอะค่ะจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดีและเยาวชนก็เป็นต้นทางถ้าวันนี้เยาวชนที่ กำลังเติบโตอะค่ะ เขามีจิตสำนึกเล็กๆต่อการที่จะร่วมดูแลพื้นที่ต่อในการ การใช้ชีวิตของตัวเองที่ลดผลกระทบต่อธรรมชาติได้ วันนี้หนิงว่าเราต้องร่วมกันนะคะทำงานรุ่นต่อรุ่นเพื่อที่จะส่งต่อทรัพยากรนี้ต่อไปให้กับคนรุ่นต่อๆไปนะคะ
เป้าหมายเด็กที่โก้ทำคือเด็กในพื้นที่เด็กในท้องถิ่นแล้วก็มีเด็กในเมืองส่วนหนึ่งมามารวมกันเนี่ย
ครับเราเอาเด็ก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาหลอมรวมด้วยกันผ่านกิจกรรมค่ายนะครับซึ่งให้เด็กเหล่านี้ทำกิจกรรมค่ายร่วมกันโดยมีกระบวนค่ายนะครับที่เราดำเนินการของค่ายเด็กไทยรักป่าเนี่ยนะครับ
คือกิจกรรมของที่เราจัดมาเราจะเน้นเรื่องของการสัมผัสเนาะมีมีหลักอยู่สี่เนาะเรื่องของดินน้ำป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่าเรามาเน้นเรื่องนี้ครับให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรที่มีอยู่ผมจะเน้นเรื่องของความความเข้าใจครับ ความเข้าใจและตระหนักในในคุณค่าเนาะ
ก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้เด็กแล้วก็เป็นการฝังชิปเล็กๆไว้ในใจเด็กค่ะ
แล้วถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ปลูกฝังจิตสำนึกเล็กๆเหล่านี้ลงไปในผู้คนถ้ามันเกิดมันเบ่งบานนะคะแล้วถ้าเขาเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้เราจะมีผู้ใหญ่ที่เข้าใจ นอบน้อมต่อโลกใบนี้แล้วก็ร่วมดูแลรักษาโลกใบนี้อย่างเข้าใจอะค่ะ
ชีวิตผมนะครับตั้งแต่ได้มาเข้าค่ายเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับจากเด็กคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นเด็กชาติพันธุ์คนหนึ่งครับพอได้มาเข้าค่ายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของเด็กไทยรักป่าครับ มันก็ทำให้เราแบบอยากที่จะเข้ามาอยู่ในเส้นทางนี้ให้มากขึ้นครับเราก็พยายามที่จะเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราให้มากขึ้นครับเพราะว่าเราได้เห็นว่าธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยกำลังเสื่อมโทรมลงในทุกๆวันครับผมก็มองว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะอย่างตัวเราเองที่เราเป็นเยาวชนเราจะมีบทบาทหรือว่าหน้าที่ยังไงที่จะเข้ามาอยู่ในจุดนี้ที่จะเข้ามาเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้มันกลับมาดีขึ้นให้ได้ครับ
เราทำภารกิจที่แบบ ต้องบอกว่าเป็นความคาดหวังนะคะเราไม่ได้ทำงานกับเด็กอะถ้าเรามองว่าเขาเป็นเด็กเราก็จะตีค่าเขานิดเดียวอะค่ะแต่เรากำลังบอกว่าเรากำลังทำงานกับอนาคตน่ะถึงว่าเรามันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย จริงๆการทำงานของไทยรักป่าเองอาจจะมีดูมีหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอยู่กับป่าทำงานกับเยาวชนทำงานกับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหรือทำงานกับกลุ่มคนในพื้นที่แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะเรากำลังทำงานกับจิตสำนึกของผู้คนนะคะหรือทำงานเพื่อให้คนเหล่านั้นยังรักษาจิตสำนึกที่จะรักษาป่ารักษาพื้นที่แล้วก็หวงแหนทรัพยากรนั้น ตามบทบาทตามภารกิจแล้วก็ตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ
แล้ววันนี้เราก็ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่ายจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติหรือหน่วยงานราชการที่เข้ามาสัมผัสกับพวกเรานะครับแล้วก็ได้เห็นความจริงใจที่เราเข้าไปพื้นที่โดยสม่ำเสมอแล้วก็ มีการยอมรับจากชุมชน วันนี้จาก จุดนั้นคือดอยดอยอินทนนท์นะครับเราก็ไปที่ดอยสุเทพมาวันนี้เราลงมาถึง นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปที่ชัยภูมินะครับเราก็ขยายใช้เรียกว่าใช้ ดอยอินทนนท์นะเป็นโมเดลต้นแบบในการที่จะขยาย กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยลงไปในพื้นที่ต่างๆ
เพราะงั้นตลอดเวลา ยี่สิบ ปีเรามีทีมงานไทยรักป่าที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และนอกจากเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วเรามีภาคีเครือข่ายนะคะที่ทำงานร่วมกัน ทำให้เราสามารถทำกระบวนการการมีส่วนร่วมได้อย่างตั้งใจอะค่ะแล้วก็มีผลสำเร็จสำคัญเกิดขึ้นต่อพื้นที่ร่วมกันอย่างชัดเจนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองย้อนกลับมาค่ะเราก็จะร่วมภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อพื้นที่ที่เรารักพื้นที่ที่เราหวงแหนไปด้วยกัน